เต็นท์พวกอะไรพับให้เรียบร้อย หลังจากรับของที่ระลึกเสร็จแล้ว เห็นว่าพระสงฆ์ สามเณร รวมทั้งหมด ร้อยแปดรูป ที่ออกบิณฑบาต ร้อยแปดรูป ออกตนญาติโยมก็จัดอาหารก็พออยู่นะ ดู รับสุดท้ายก็เต็มบาทอยู่ องรับสุดท้ายเต็มบาทอยู่ <coughs> ทำไงเวลาถวายใบปรณาไม่ให้พระเณรไปถือปัจจัยเด้อ พระเณร ถวายเป็นรูปรูปละร้อย เพราะว่าเป็นหนี้เป็นสินอยู่ก็คือที่ดินพระเณรก็ช่วยซื้อได้ รูปใดไม่ต้องการนะ ส่วนนามวัดก็วัดละพัน พอดีทาง ญาติโยมทายกทายิกาไปพูดเรื่องที่ดินได้แล้ว เมื่อวานนี้เห็นปลูกเกือบเต็มแล้วนะ ค่ารถไถก็ ห้าพันนน แล้วก็พวกเราก็ได้ช่วยกันอย่างนี้แหละ <coughs> แรงศรัทธาทางใกล้ทางไกลส่วนมากญาติโยมมาจากวัดต่างๆก็มาช่วย ก็ได้มาช่วยอยู่ งานต่อไปก็คืองานวาปี ส่วนผมติดนิมนต์งานศพ ถ้ารูปใดเข้าไปวาปีได้เวลาก็ขอให้จัดการไปเลยไม่ต้องคอยผม ถ้าเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัดมหาสารคามมาแล้วก็ให้จัดการเวลาเท่าไหร่เหมาะสม <coughs> นี่หมายถึงอยู่ที่วาปี ส่วนรถ จะไปทางวาปีพวกชีพวกอะไรก็เตรียมไป เรียกกันไปบ้างถ้ารถยังไม่แน่นก็เรียกกันไปบ้าง จะไปคันละคนสองคนมันก็ไม่พอกันนะ บ้านของใครอยู่ทางโน้นใครมีเจตนาจะไปร่วมปิดทองฝังลูกนิมิตก็ ขึ้นรถไปด้วย พระเณรที่มาช่วยงานอยู่ที่นี่ก็ยังไม่มีใครรายงานไม่รู้ว่าจะไปร่วมน่นช่วยน่นหรือเปล่า ยังสิบกว่ารูป <coughs> ถ้าจะไปก็จะได้จัดให้รถให้อะไร ไปส่ง <coughs> มาปีก็ประมาณสองชั่วโมงถึงบ่ ส่วนทางกุฏิ อยู่บ้าน โยมตัง ที่ถวายก็จะค่อยๆทยอยไปเอาเรื่อยๆหรอก ว่างตอนไหน พวกไม้พวกอะไรก็จะค่อยๆเอามา เรามาหลังหนึ่งด้วยรู้สึกว่าสะดวก แต่ที่ไม่สะดวกเพราะว่า เมื่อวานเนี่ยคนแน่น รถเข้าไม่ได้ก็เลยคอยให้รถออกไปก่อน จึงค่อยตอนดึกจึงค่อยได้ยกลง จึงค่อยได้ยกลง วันไหนก็มีแต่ภาวนาภาวนากลัว ฝนจะมาพังทลาย แต่ผลสุดท้ายก็ไม่ตกถึงกับวันเสร็จเรียบร้อย ก็ถือว่าดีอยู่ ความร้อนก็นิดๆหน่อยๆ ก็ไม่เป็นไรหรอก ได้เตือนแล้ว ทางโลกเขาหาเงินหาทองอาบเหงื่อต่างน้ำเราหาศีลหาธรรมจะอาบเหงื่อต่างน้ำไม่ได้หรือ เออ กว่าจะได้ทำสักทีหนึ่ง ก็ไม่ใช่ของง่ายได้ทำแล้วก็อยากให้เห็นจริงๆว่าการปฏิบัติธรรมมันเป็นยังไงการหาธรรมมันเป็นยังไง คนใดเห็นทุกข์คนนั้นเห็นธรรม นะ เวลาทุกข์มันเกิดขึ้นแล้วก็ ดู ลงไปที่ หลวงปู่ใหญ่เคยเทศน์มรกมันร้อนกว่านี้เด้ เออนี่มันยังไม่ร้อน นั่น เห็นเขาเห็นเขาอยู่กรรมแต่ก่อนเห็นไหมล่ะ ย่างตนเองถึงกับสวงแหมบนตัว นั่น อันนี้ถือแดดนิดหน่อยบดกับแต้งไห้ยังกับแต้งไห้ยังจะว่าฮ้อนอยู่โอ้ยกี่ไร่ปวดดอกเว้ย พระเจ้าก่อกองไฟไปสันย่างจนหลังแหมจนสวงแหมบนตัว เพื่อจะเลี้ยงลูกในกล้าหนาบานเป็นของง่ายบ่ นั่งนิ่งๆ นั่งสมาธิได้ของมาแล้วอย่าไปดูมันเกิดกิเลส น้ำลายก็จะออก นั่งหลับตาลงไปนะ นั่งหลับตาลงไป ตัวเล็กๆมาจากธนบุรีนั่น จากธนบุรีทั้งลูกทั้งหลานทั้งตาทั้งยาย ทั้งพ่อทั้งแม่ตาทั้งยายทั้งพ่อทั้งแม่ อย่าทิ้งคาถานะ ได้อะไรเขาจะถามนะ ไปปฏิบัติธรรมได้อะไร เขาจะว่าเลย ได้คาถาหลวงตาบอกว่าอดใจได้เป็นพระ นั่น ไม่มากหรอกอดใจได้เป็นพระ มันรักเขาก็อดใจ มันโกรธให้เขาก็อดใจ มันไม่พอใจอะไรก็อดใจ อดใจได้มันก็ ดีหมดแหละ นั่งสมาธิได้ของมา ถ้าไปลืมตาดูมันเกิดกิเลสก็ นั่งหลับตาลงไปถือโอกาสเวลาอย่างนี้แหละปฏิบัติธรรม ได้สู้รบ นักรบต้องสู้ นั่น ไม่สู้ไม่ได้ท้อแท้อ่อนแอไม่ได้ สู้กับความหิว ถ้าเราไม่สู้มันจะเป็น กองข้าวน้อยฆ่าแม่ นั่น อาหารมากเท่าไหร่มันก็ไม่พอนะ ของเขาน้อยฆ่าแม่ มันเพราะความหิว ที่บอกกันทุกวันทุกวันอยู่นี่ก็เพราะอย่างนี้แหละ บอกเอาพอดีปิดบาตรสบายก็ไม่ยอม เอามาเต็มแล้วหาที่ถ่ายเท มันก็เป็นภาระของคนอื่นอีกเป็นภาระของตนอีก โยมใส่บาตรไม่ห่อได้ว่าหลวงปู่โอ้ยไม่ห่อยิ่งดีเลยบอก ไม่ได้ไปเปลืองอะไรเลยหยิบใส่บาตรหยิบใส่บาตรไปเลย นั่นน่ะ ห่อแล้วก็เป็นภาระอีกเลย มาเปิดมาแกะโน่นแกะนี่ กล้วยเห็ดจังไหนหลวงปู่ กล้วยกระปอก ไข่มันกระปอก เดี๋ยวพระเน้นสมัยใหม่บ่จักว่า ไข่มันเป็นจังไหนสิกินทั้งเปียกก็ได้เด้ ผู้ถวายปัจจัยก็ดูเอาแหละ ผู้ที่จะไปรับก็อย่าไปเวียนเทียนสองครั้งสามครั้ง อย่าแสดงความอยาก อย่าแสดงความอยากยินดีกับของได้พอใจกับของมีท่านให้ยังไง เอาให้ยังไงยินดีแค่นั้น ยินดีกับของได้พอใจกับของมี นี่จะเกินร้อยอยู่มั้งเนี่ยเนาะ เมื่อวานนี่ยอดเท่าไรก็ พวกปฏิบัติ ลืมไปแต่อยู่ในหนังสือแป๊บเดียวก็ลืม <coughs> เกือบจะถึงสามร้อยแล้ว แต่ก็กลับไปบ้างแล้ว กลับไปบ้างแล้ว อันนี้ผู้ที่มารับมากกว่า พวกบวช ไม่รู้ว่าของยังเหลือเท่าไหร่ ของไม่ได้ใส่สายมีไหม อาจ ของเป็นเหรียญ เทปก็แจกไปบ้างหรอมั้งนี่ เทปก็แจกไปบ้างแล้ว อย่างเราทำเมื่อคืนประมาณเท่าไหร่ ประมาณร้อยป่ะ
สอง สองร้อยครับ
อ๋อ
สองร้อย
ทำเมื่อคืนนี่สองร้อยทำก่อนนั่นล่ะ
ก่อนนั้น
ว่าเป็น ผ้าเขียวเฮ็ดเราว่าเป็นแจกกันหมดหรือติ
แจกเบิดแต่วานนี่ครับอันนั้น
โอ้ย
แต่ว่า
คนไหนได้แล้วก็ไม่ต้องรับอีกแล้วเทปอ่ะ แต่ตอนนี้ยังไม่แจกหรอก มันวุ่นให้ฉันเสร็จเสียก่อน จึงมาเรียงคิวเอา นี่คืนนี้มันขึ้นสูงว่าจะลงมาแจกข้างล่างแต่คนหุ้มขึ้นไปก็เลยผลสุดท้ายได้แจกข้างบน บางคนได้อุ้มขึ้นคนเฒ่าคนแก่โอ้ วางแผนว่าจะมาแจกข้างล่างสบายสบาย เลยได้ยุ่งกัน อันนี้จะจะจัดที่ให้ดีๆก่อน จัดที่ดีๆก่อนให้ที่เข้าที่ออกสะดวกสะดวก เอาเชือกมาขึงไว้ให้เรียงแถวเอา เหมือนเขาเข้าคิวเอา ตั๋วเอาอะไรล่ะ จะเดินทางไปไหนไปไหนเขาต้องเข้าคิวเอานะ ไปลัดหน้าลัดหลังไม่ได้ ไปลัดหน้าลัดหลังไม่ได้ อืม อีกอันหนึ่งสำหรับ พระ <coughs> ญาติโยมที่อยู่ดูแล ที่ปลูกต้นไม้แล้วอยากให้ เอาไม้ไผ่ไป ค้ำเอาไว้ เพราะว่าหน้านี่เป็นหน้าฝนตกหนัก แล้วก็มีลมบ้าง ถ้าหากเราไม่ค้ำโดยเฉพาะต้นใหญ่ๆ เออมันจะโค่น โค่นแล้วก็เอาขึ้นลำบาก โคนมันจะแตก มันมาถูกน้ำแล้วโคนจะแตก เพราะฉะนั้นว่างแล้วก็ไม้ไผ่เยอะแยะ เออ ที่เลื่อออกจากใกล้ๆกุฏิก็มาตัดครึ่งตัดครึ่งปักเอาไว้ ถ้าข้ามปีไปแล้วก็ ไม่มีปัญหาหรอก ข้ามปีไปแล้ว <coughs> ต้นใหญ่ๆหน่อยก็ค้ำสี่เสา ถ้าต้นเล็กๆก็สามเสา แต่สองเสา ถ้าไม่ตีแน่นมันไม่อยู่นะ ถ้าแค่สองเสา <coughs> ถ้าได้สามเสามัน ค้ำกันอยู่ โบราณจึงได้ <coughs> พาทำ ถ้าสามเสา ทำ เข่าได้กิน หุงเข่าได้กิน เทียบก้อนเข่า ก้อนเสาสองก้อน หุงเข่าไม่ได้กิน ก้อนเสาสามก้อน ทั้งหุงเข่าได้กินได้ นี่ค้ำกกไม้ไว้ก็ได้สาม สามหลัก <coughs> สามหลัก ยังหาพิธี รวดเร็วกว่านี้ ยังไม่มี มีอย่างเดียวคือ บิณฑบาตตามหลังพระ เวลาเข้าในศาลา มีคนจับใส่ให้เอาสิ ยังหาเวลารวดเร็วกว่านี้ไม่ได้ ถ้าเราไม่คอยมันก็ไม่ดี ต้องคอยให้เสร็จพร้อมๆกันนั่นแหละ ต้องคอยให้เสร็จพร้อมๆกันนั่นแหละ ถ้าไม่พร้อมกันถูกตำหนิ จะได้ของหมดแล้วก็ นั่นแหละจึงให้พร แต่พวกเคร่งศาสนาอยู่ประเทศอินเดีย ต้องคนปันให้นะ ไม่มีใบตองใส่มือเอา กรอบมือนี่ไหม กรอบเป็นมือมือสองมือนี่ เต็มมือก็ หยุด พวกเคร่งศาสนา ก็ช่างไม่อิ่มก็ช่างเต็มกรอบมือก็พอแล้ว กรอบเป็นไม่กรอบมือ ถ้าทำนิ้วห่างเพื่ออยากได้มากก็ไม่ได้ เมล็ดข้าวมันตกออก เออ <laughs> นั่น เหตุผลก็พอเหมาะอยู่ แต่ไปเสียอย่างเดียวที่เขาไม่ค่อยนุ่งห่ม เขาถือเคร่งว่า มีความละอายอยู่จะไปนิพพานได้ยังไง ก็ว่างั้นนะ เขาไม่มี ความละอาย เขามีพิธีทดสอบ เขามีพิธีทดสอบปีหนึ่งออกมาทดสอบถ้าใครยัง จิตใจไม่นิ่งแน่นหนามั่นคงก็ต้องฝึกเข้าป่าอีก ออกมาเผยแผ่ ศาสนาไม่ได้ เขามีพิธีทดสอบของเขา เพศหญิงก็เอาผู้ชายไปยั่วยวนเพศชายก็เอาผู้หญิงไปยั่วยวน ถ้านิ่งได้ก็ถือว่า ผ่าน ถ้ายังนิ่งไม่ได้ก็ไล่เข้าป่า ทางนู้นทำไมได้ยินเสียงทำไมไม่นิ่ง บอกให้เงียบ เข้าวัดแล้วเข้าในศาลาโรงธรรมแล้วนี่ไม่ใช่ โรงลิเก เคยบอกแล้วถ้าพูดไม่ได้ยินก็แจกให้อยู่ใกล้ๆกันแจกสติ๊กเกอร์ ใครชอบพูด มัน เป็นบาปเป็นกรรมหรือไม่ก็คิดดูข้างพระพุทธกาลนะ พระภิกษุสงฆ์ไปปฏิบัติธรรมเข้าสมาธิ ไก่ป่าไปขัน ไก่ป่าเป็นบาปเป็นกรรมหัวแตก เจ็ดเสียงนั่น ทีนี้คนที่ไม่เข้าใจว่าการทำสมาธิมันละเอียดน้อยมากเพียงไหนแค่ไหนก็ไม่สนใจเพราะตนเองไม่เคยทำอยากพูดก็พูดออกมาอยากคุยก็คุยออกมา ไม่มีสติเป็นพี่เลี้ยงใจ ใจเลยไปบังคับกาย ไม่ได้ไปคับบังคับปากไม่ได้ สติไม่รู้เท่าทันก็บังคับใจไม่อยู่พูดออกมา มันไปกระเทือนคนอื่น นั่น เห็นว่าตนเองไม่ได้เข้าสมาธิคิดว่าคนอื่นจะไม่เข้าสมาธิ นั่น ก็เพราะว่าตนเองไม่ได้ทำ ก็ไม่รู้ว่าสมาธิมันเป็นยังไง เออ จึงได้บอกได้เตือนอยู่ มันเป็นอันตราย เสียงผู้หญิง ยิ่งอันตราย ผู้หญิงได้ยินเสียงผู้ชายก็มีแต่อันตราย หลับตาเท่าไหร่คนตาบอดก็ยัง สัญชาตญาณยังถ่าย ยังทำนายทายรู้นะว่า เสียงนี้ อายุเท่าไหร่ นั่น เสียงมันผ่านหูเข้าไปอายุเท่าไหร่มันยังทายถูกนะไม่ได้เห็นด้วยตา เนื้อแต่ตาภายในมันมองเห็นนะ เออ โอ้เสียงเท่านี้อายุเท่านั้นเท่านี้ มันทายถูกเลย สัญชาตญาณ สัญชาตญาณ บางคนก็ไม่ค่อยได้ยินเบรกใจไม่เป็นก็มีกี่อย่างสิบอย่างก็เอาสิบอย่างมันก็เลยช้าแหละ มีร้อยอย่างก็เอาร้อยอย่างอยู่นั่นมันก็ช้าแหละ ถ้าคนเราเป็นข้าวอย่างเดียวอาหารอย่างเดียวมันก็เสร็จแป๊บเดียว ฝึกไม่เป็นทำใจไม่เป็นปฏิบัติไม่เป็นก็เป็นอย่างนี้ ไม่ฉลาดแก้ไขจิตใจตนเอง ไม่ฉลาดแก้ไขจิตใจตนเอง เป็นไงล่ะ โยมลำปลายมาศปีหน้าทำอีกไหม
ทำค่ะ ทำค่ะหลวงตา
ไม่เข็ดสิ
โอเคค่ะ <laughs> โอเค
อ่า นี่แหละ นั่นแหละ หลวงตาก็ดีใจด้วยแหละถ้าคิดว่ามวนดี มันถูกใจดีได้เห็นหลายอย่าง อย่าไปคิดให้มันซีเรียส อย่าไปคิดว่ายุ่งนู่นยุ่งนี่ มันเป็นธรรมชาติเนี่ยดูธรรมชาติ นานาจิตตัง มันเป็นอย่างนี้นานาจิตตัง จริตนิสัยแม่ ลูกพ่อเดียวแม่เดียวก็ยังไม่เหมือนกัน อันนี้ไม่รู้คนมาจากที่ไหนที่ไหน มาผสมผสานกันก็ธรรมดา มาผสมผสานกันก็ธรรมดา ถ้าเสร็จแล้วคนสุดท้ายมารายงานพวกที่ไปดู อาหารพอไหม ถ้าไม่พอจะ เอา จูกับบาตรพระไปแจกอีก ถ้าพอแล้วก็จะให้พร ถ้าปีหน้าก็ง่ายกว่านี้ ฝึกเป็นแล้ว เจ้าภาพก็เป็นแขกมาก็เป็นแล้ว รู้จักระเบียบไปแล้วก็ ตักเตือนกันได้ ตักเตือนกันได้ ของชำร่วยก็เอาไปตอนที่ถวายปัจจัยนั่นแหละเวลาพระไปเอาแจกพระ แต่ส่วนญาติโยมก็มารับกับหลวงตา หลังจากทานอาหารเสร็จแล้ว ก็ โยมหัวราย บ้วนเฮงถวาย ธรรมาสน์ไม้ สองตัว โอ้หกหมื่นคิดว่าจะ บอกโยมอยู่แถวนี้อยู่ เลยรับเอาคนเดียวเลยเนาะ ได้ถวาย ธรรมาสน์ไม้สองตัวหลวงตานั่งอยู่เนี่ย กับอยู่ข้างล่างศาลาสิมน้ำ ตัวหนึ่ง เจ้าคณะจังหวัดก็ยังชมอยู่นะ ถ้าไม่ใช่บารมี ครูบาอาจารย์ไม่ได้นั่งหรอกโต๊ะไม้ตัวละสามหมื่นวะ นี่ตัวละสามหมื่น ทั้งหมดสองตัวเป็นหกหมื่น ค่าเจาะบาดาล ก็สามหมื่นปั๊มน้ำหนึ่งตัว หนึ่งหมื่น รวม ทั้งหมดเป็นหนึ่งแสน โอ้ เออเออมีราคาดีแล้ว รวมทั้งหมดเป็นหนึ่งแสนไม่งั้นก็ ที่ค่าที่ดินคงจะไม่ลำบากเท่าไหร่ละทีนี้ เออค่าที่ดินก็จะไม่ลำบากเท่าไหร่อืม ยังแต่ค่ารั่วก็ให้ อ่า พวกเราไปพูดกันเรื่อง ล้อมรั้ว นะเขาจะอนุญาตให้ล้อมไหม ไม่ใช่ล้อมทำเป็นวัด ก็ล้อมอย่างที่ชื่อเราว่าไว้นะ สถานที่พระ รักษาป่าช้า เออศรีอินทรารักษาใจ ไม่ให้ชื่อเป็นวัด เออจึงได้เปิดโอกาสบอกแล้วใครรีบทานก็ให้ทานต่อไปก็จะไม่ได้สร้างอะไรนะ จะให้พระมาอยู่ที่นี่สร้างใจ สิ่งก่อสร้างต่างๆก็พอแล้ว เออ <coughs> เพราะที่ไหนที่ไหนคนก็เอี่ยมละอาแล้ว ไม่ได้สร้างใจมีแต่สร้างวัตถุวัตถุต่างๆถ้าสร้างเท่าไหร่มันก็ไม่สิ้นสุดนะเรื่องของอยากสร้าง เพราะมันเสริมไปเรื่อยเสริมไปเรื่อยที่นี่แต่การสร้างใจเลยพากันลืมไป จึงได้บอกประกาศญาติโยมตลอดทั้งพระมาอยู่ที่นี่ พระสูบบุหรี่ก็ไม่เอา พระกาแฟก็ไม่เอาพระน้ำแข็งก็ไม่เอา อยู่องค์เดียวก็อยู่ไปเถอะ จะนำความวุ่นวายมามันเสพติดเห็นไหมคนไทยของเราไม่รู้ค่าคำว่าอะไรเสพติดไม่ใช่ยาอย่างเดียวนะน้ำแข็งก็เป็นยาเสพติดนะ เออ ยังเขาก็ไม่ได้บ้องกับไม่น้ำแข็งนั่งตั้งมาโซ่ก็ไม่ได้ ไปงานพิธีสวดมนต์ไม่รู้กี่ถังกี่ถังหนังถังหนึ่งราคาเท่าไหร่คิดไหมล่ะ ถังน้อยๆนึงดอกหลวงพ่อเนี่ยเอามาทิ้งไว้เฉยๆโชว์อยู่เฉยๆ สิ่งที่เป็นประโยชน์ก็ยังชั่วหน่อยมันไม่เป็นประโยชน์นะมันทำลายระบบของธาตุนะ ธาตุของเราอบอุ่นดีๆเอาของเย็นเข้าไปมันเป็นยังไงล่ะทีนี้ บางคนแค้นนะโอ้ยสะบัดไปเลยล่ะ ทางหมอวิทยาศาสตร์จริงๆเขาไม่ส่งเสริมนะ มันไปกระทบกระเทือนกับความอบอุ่นของธาตุ ธรรมดาธาตุของเรามันอบอุ่นอยู่แล้วเอาของเย็นๆไปดาบเข้าไป ที่นี่ค่านิยมคนไทยไม่ใช่ว่า <coughs> เอามาดื่ม เอามาโชว์จะเป็นอย่างนั้นนะเอามาอวดกันเป็นอย่างนั้นนะที่นี่สร้างโรงน้ำแข็งเท่าไหร่เท่าไหร่ ลูกศิษย์ลูกหาอยู่ หนองพอกก็โอ้ยออกรถมาจะเกือบยี่สิบคันแล้วไปส่งน้ำแข็งไม่พอยังได้เจาะจะได้เจาะ ทำโรงน้ำแข็งอีกอยู่นู่น ว่าอย่างไงนี่โรงเดียวนะ ถ้าหากทั่วประเทศกี่ลูกกี่โรง อืม เออจตุปัจจัยก็รวบรวมมาแล้วยังอยู่เอ่อสุดท้ายคือยอดนั่นจึงค่อยพูดที่หลังหรอก รายงานการใช้จ่ายอะไรโยมก็รับภาระไปหมดแล้วก็หลวงตาก็เบาใจ ยังจะจะมา อนุญาตการล้อมรั้วก็มีคนภาวนาไว้อยู่เหมือนกันว่าจะถวายเสาจะถวายอะไร ตั้งใจรับพร <coughs>